สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่วิ่งไปได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน โล ผมจะเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้ผมได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง และได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากที่ใช้มานะครับ คือช่วงนี้ครับ Suzuki เขามีโปรของรถที่ผมใช้ ตอนแรกที่ผมซื้อมามันประมาณแสนแปด ตอนนี้ลดเหลือประมาณแสนสี่ครับ ซึ่งมันราคาถูกค่อนข้างเยอะเลย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเซลล์ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้มา สามหมื่นห้าพัน สิ่งที่ผมได้เรียนรู้กับมัน อันดับแรกก็คือผมได้เปลี่ยนน้ำมันเบรกไปครับ ตอนแรกก็ไม่รู้จะเปลี่ยนตอนไหน ก็ตัดสินใจเปลี่ยนตอน สองหมื่น โลครับ ก็ราคาไม่เท่าไหร่ ตอนที่เปลี่ยนนะครับ อันเนี้ยตัวของน้ำมันเบรกหลัง สีอะสีคือเปลี่ยนแล้วจากสีแบบใสๆก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ผมเลยตัดสินใจเปลี่ยน แต่ว่าน้ำมันเบรกหน้าครับ สียังใสเหมือนเดิมในระยะ สองหมื่น ครับ และที่ผมเพิ่งรู้มาก็คือตอนที่ผมเปลี่ยนผ้าเบรกไปครับ แล้วผมก็หลังจากที่ผมเปลี่ยนไป และใช้อีกประมาณ แปดพัน โลมันก็หมดครับ ซึ่งหมดค่อนข้างไว ผ้าเบรกศูนย์แท้เลย คราวนี้ผมเปลี่ยนรอบสาม เพิ่งรู้มันว่ามันสามารถใส่ผ้าเบรกหน้าครับ สามารถใส่ได้กับตัว จี เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือถ้าบอกว่าซื้อผ้าเบรก จี เอส เอ็กซ์ อะครับ มันจะราคาถูกกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลย แล้วมันก็ใช้ด้วยกันได้ครับ ซึ่งจะประหยัดเงินมากกว่า ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่หมดเลยครับ ยังเหลือค่อนข้างเยอะอยู่ ผ้าเบรกหน้า ส่วนผ้าเบรกหลัง ถ้าผมจำไม่ผิด สามารถใส่กับดุ๊กได้ แต่ผมว่าราคาผ้าเบรกดุ๊กก็พอๆกัน เปลี่ยนผ้าเบรกหลังของศูนย์เลยก็ได้ครับ ที่ผมเปลี่ยนอีกก็จะเป็นน้ำมันโช้คหน้าครับ น้ำมันโช้คหน้าผมเปลี่ยนตอน สามหมื่น โล ตอนที่ถอดออกมาสีก็ค่อนข้างดำ ดำเป็นโคลนเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงภาพให้ดูว่าเป็นในลักษณะไหน คือบางท่านก็บอกว่าใช้จนกว่ามันจะรั่ว บางคนก็บอกว่าหมื่นโล สองหมื่นโล บางคนก็บอกห้าหมื่นโล ผมก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนตอนไหน ผมลองทดลองกับรถผมเองอะครับ เปลี่ยนตอน สามหมื่น โล ดูว่าสีมันเป็นยังไง ส่วนฟีลลิ่งการใช้ระหว่างเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยน อันนี้ผมแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับ กรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องก็เหมือนผ้าเบรกเลยครับ กรองน้ำมันเครื่องใช้กับพวกสมาร์ทได้ ถ้าบอกสมาร์ทเราจะได้ราคาที่ถูก แต่ถ้าบอก V-strom สองห้าศูนย์ อันนี้คือจะคิดแพงเลย ก็คือแต่ว่าเป็นกรองตัวเดียวกันครับ สามารถใช้ด้วยกันได้ครับผม อีกสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปก็คือโซ่สเตอร์ครับ ก็เปลี่ยนในระยะประมาณ สามหมื่น โล เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องเปลี่ยนตอนไหน ซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยน ตอนนี้ซื้อของจอมไทยมาใส่จะเป็น X-Link ครับ ราคาได้โปรก็พันกว่าบาท ส่วนสเตอร์หน้าสเตอร์หลังสั่งออนไลน์ได้ครับ หาอะไรไม่ยากเลย ราคาก็ ไม่แพงเท่าไหร่ รวมโซ่สเตอร์ก็ประมาณ สองพัน ครับผม ที่ผมได้เปลี่ยนไป อย่างอื่นก็ เปลี่ยนตามระยะครับ เช่นน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนเป็นทุก ห้าพัน แล้ว แล้วก็หัวเทียนกับไส้กรองก็เปลี่ยนทุก หมื่นห้าพัน ครับผม ต่อไปจะมาลองตอบคำถามกับพี่ๆที่ถามในคอมเมนต์เยอะๆนะครับ รถคันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนครับ ถ้าจอดรถติดก็สามารถ ขี่ได้ไม่ร้อนขาครับ ผมขี่ในเมืองค่อนข้างบ่อย แทบจะทุกวันด้วยซ้ำ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ก็บัลเล่ ครับ แต่ก็สามารถขี่ได้ไม่ยาก ผมไป เอาเบาะตรงนี้ลงด้วยครับ ไปปาดเบาะ มันก็เลยค่อนข้างง่ายกว่าเดิม ขี่สองคนมีสัมภาระก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องเร่งรอบนิดหน่อย ครับ ติดกล่องหลังรถมีอาการส่ายอยู่ครับ ในช่วงแรก แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้รู้สึกแล้ว ไม่แน่ใจว่าเพราะชินด้วยหรือว่าอะไรก็ ขี่ได้ครับ ก็รู้สึกปกติแล้ว อนาคตอาจจะติดแร็คท้ายเพิ่ม ครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแฮนด์เพราะแฮนด์เดิมมันแข็ง ครับ ผมก็เปลี่ยนเป็นโดมิโนก็นิ่มขึ้น แล้วก็ใส่ ตีนเป็ด การกินน้ำมันตอนนี้ผมก็ประมาณ โลละบาท โลละเก้าสิบถึงบาท หรือบาท ห้าสตางค์ประมาณนี้ครับ ก็คือผมก็ขับรถรู้สึกว่ากินน้ำมันมากกว่าเดิม แต่ผมลองเทียบกับพี่ๆที่ขี่ ซี แอล สามร้อย ผมว่ามันก็พอๆกันนะ หรือว่าประหยัดกว่าด้วยซ้ำครับ